بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي นะครับขอความรักนะความเมตตาความกรุณาปราณีนะจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงเอกะนะครับ ทรงประทานแก่ นะนักเรียนทุกๆท่าน นะวันนี้เราจะมาเรียนนะครับในวิชาของ ของครูนะก็คือวิชานาฮู นะครับสำหรับนักเรียนชั้นนะม หก นะครับนักเรียนชั้นม หก นะก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราจะต้อง ขอชุกรต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับ นะในการที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นนะได้ให้ความโปรดปรานกับพวกเราหลายๆอย่างด้วยกัน นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้เตาฟีกนะครับได้ฮิดายะห์ให้กับเรา นะได้มาเรียนนะ สิ่งที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและก็มีราคาณที่อัลลอฮฺตะอาลา นะครับนั่นก็คือ อัลกุรอานและก็หะดีษนะครับกะลามุลลอฮ์และก็กะลามุฮะบีบิลลาห์ นะคำพูดของอัลลอฮฺตะอาลานะครับและก็คำพูดของสุดที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา นะทีนี้วิชานาฮูเนี่ยนะครับนักเรียนทราบกันอยู่แล้ว วิชานาฮูเนี่ยนะมันเป็นที่สิ่งที่สำคัญนะเป็นวิชาที่สำคัญวิชานาฮูซอรับเนี่ยนะครับ มันเป็นวิชาที่สำคัญเนื่องจากว่ามันจะเป็นกุญแจนะครับ นะ ของภาษาอาหรับนะซึ่งภาษาอาหรับนั้น มันเป็นภาษานะที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นประทานอัลกุรอานลงมานะ เพราะฉะนั้นการเรียนวิชานาฮูนั้นนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อที่จะทำให้เรานั้น นะสามารถเข้าใจ นะกะลามุลลอฮ์ของอัลลอฮฺตะอาลาได้ก็คือคำดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาได้ นะเมื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิชานาฮูเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าใจตัฟซีรอัลกุรอานเข้าใจความหมายต่างๆนะครับที่มาจากอัลกุรอานและก็ความหมายของหะดีษคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นนักวิชาการนะครับของอิสลาม พวกเขาทั้งหลายนะจะเป็นผู้ที่มีความรู้และก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับนะวิชาที่เกี่ยวข้องกับ ภาษาอาหรับนะหนึ่งในนั้นก็คือวิชานะฮู วิชาศอรับวิชาบาลากะห์ นะครับ นะบทที่หนึ่งนะครับที่นักเรียนจะต้องเรียนกันนะ ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ อัลอัสมาอุลคอมซะตุนะ อัลอัสมาอุลคอมซะนะครับ คำว่าอัสมาอุนเนี่ย มันเป็นญะมะนะครับคำว่าอัสมาอุนนะนักเรียน คำว่าอัสมาอุนเนี่ยเป็น ญัมอุนนะมุฟรอดของมันก็คืออิสมุน นะ เราจะเห็นได้ว่าคำว่าอัลอัสมาอุลคอมซะตุนะครับคำว่าอัลอัสมาเนี่ยนะมันเป็นญะมะ ซึ่งมันเป็นมุอันนัสใช่ไหมครับคำว่าอัลอัสมาตรงนี้เนี่ยมันเป็น มุอันนัสทำไมล่ะนักเรียน นะ เราเคยไปเราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมครับนะในชั้น นะม สี่หรือว่าม ห้า นะ อาลามาตุตะนีซิซาลาซะตุน นะเครื่องหมายของตะนีสสำหรับคำนามนั้นมีอยู่สามเครื่องหมายด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คืออันนี้เลยนะครับนะอัลอัสมาอุลคอมซะตุคำว่าอัสมาเนี่ยมันมีอาลีฟอยู่ข้างหลังมีฮัมซะห์อยู่ข้างหลังนะซึ่งอาลีฟก่อนหน้าฮัมซะห์ตัวนี้เราเรียกว่าอาลีฟมัมดูดะห์ นะเมื่อเป็นอาลีฟมัมดูดะห์นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำว่าอัลคอมซะตุเนี่ยจะต้องใส่ตา ซึ่งตาตัวนี้นะครับจะต้องสอดคล้องกับ คำข้างหน้าก็คือคำว่าอันอัสมาอุลคอมซะตุตัวนี้เป็น มุอันนัส คำที่สองต่อมาก็เป็น มุอันนัสด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ความหมายของอันอัสมาอุลคอมซะตุก็คือบรรดาคำนะนามทั้งห้าบรรดาคำนามทั้งห้า เอาทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเรียนในบทนี้นะครับนะสิ่งที่เราจะต้องเรียนในบทนี้เนี่ยแยกออกเป็นสามแขนงด้วยกัน หนึ่งก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจ หรือว่าจดจำมันก็คืออัสมาอุลคอมซาเนี่ยมันคืออะไร นะ ซึ่งในตามความหมายของมันก็คือบรรดาคำนามทั้งห้า นะบรรดาคำนามทั้งห้านั้นมีอะไรบ้างนี่คืออย่างที่หนึ่งที่นักเรียนจะต้องเรียน สองสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คืออิอรอบุอัสมาอินคอมซาติการอิอรอบของบรรดาคำนามทั้งห้าเนี่ยเป็นอย่างไร เนี่ยจะต้องอ่านรอฟะด้วยกับอะไร จะต้องอ่านนาซอบด้วยกับอะไรจะต้องอ่านญาตด้วยกับอะไร นะครับ ต่อไป นะอย่างที่สามที่นักเรียนจะต้องเรียนนั่นก็คือเงื่อนไขต่างๆเงื่อนไขต่างๆของอัสมาอุลคอมซานั้นมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้าง เอาอย่างแรกที่นักเรียนจะต้องเรียนเลยนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลย นั่นก็คืออัลอัสมาอุลคอมซาตุฮิยะ อัสมาอุลคอมซาคืออะไร นะครับ อัสมาอุลคอมซาก็คือบรรดาคำนามทั้งห้าเนี่ยมีอยู่ห้าคำด้วยกันก็คือชื่อของมันบอกอยู่แล้วว่า คอมซาตุเนี่ยคือห้า หนึ่งก็คืออะคูกะ สองอบูกะสามฮามูกิ สี่ฟูกะห้าซู บิมะนาซอฮิบิน เอาทีนี้เรามาดูเรามาดูความหมายของมันนะครับ อะคูกะมีความหมายว่า พี่ชายหรือว่าน้องชายของท่านนะครับอบูกะ พ่อของท่านฮามูกี นะญาติฝ่ายสามีของนาง ฟูกะ ป้าของท่านซูเจ้าของ นะครับเขาบอกว่าบิมานาซอฮิบินซอฮิบก็คือเจ้าของยกตัวอย่างเช่นซูมาลิน เจ้าของ ทรัพย์สินนะครับ นะอันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจและก็สิ่งแรกที่เรานั้นจะต้องจดจำอัสมาอุลคอมซามีอะไรบ้าง นะครับที่นักเรียนท่องกันไปอบูกะคูกะฮามูกิฟูกะและก็ซูมาลิน นะทีนี้นะครับ อย่างที่สองที่นักเรียนจะต้องเรียนนั่นก็คืออิอรอบของอัสมาอุลคอมซะ นะครับอิอรอบนะอิอรอบคืออะไร นะเราพูดอยู่ในเป็นประจำอยู่ในห้องเรียนนะครับว่าอิอรอบเนี่ยคืออะไร นะ อิอรอบก็คือการเปลี่ยนแปลงที่อักษรท้ายของคำ นะจำให้ดีนะนักเรียน อิอรอบก็คือการเปลี่ยนแปลงที่อักษรท้ายของคำไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นในรูปแบบของสระหรือว่าอักษรก็ตามเราจะเรียกว่าการอิอรอบ นะครับ ทีนี้การอิอรอบเนี่ยแบ่งออกเป็น กี่ชนิดครับนักเรียนนะ สี่ชนิดด้วยกันรอฟะนาซอบจาร์และก็ญะซัม แต่ณที่นี้เนี่ยเราพูดถึงการอิอรอบของคำ นามซึ่งการอิอรอบของคำนั้นคำนามนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยสาม ชนิดนะหนึ่งก็คือรอฟะ สองก็คือนาซอบและสามก็คือ จาร์นะ เอาทีนี้เรามาดูการอิอรอบของอัสมาอุลคอมซะ เขาบอกว่าตุรฟะอุบินวาวิวะตุนซอบุบินอาลิฟิวะตุจัรรุบินยาอี นะครับ การอิอรอบของอัสมาอุลคอมซะ หนึ่งก็คือมันจะต้องอ่านรอฟะด้วยกับอักษร วาว สอง มันจะต้องอ่านนาซอบด้วยกับอักษรอาลิฟ สามมันจะต้องอ่านจาร์ด้วยกับอักษรยา แสดงว่าการอิอรอบของอัสมาอุลคอมซานั้นทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงของอักษรนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับสระแม้แต่น้อย นะเกี่ยวข้องกับอักษรทั้งหมดเลย นะครับ เอาทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้างบนนะกลับไปที่อัลอัมซีละ นะครับอัมซิละที่หนึ่งเขาบอกว่าอบูกะรอจุลุนกะรีมุน นะอบูกะรอจุลุนกะรีมุน นะ ทีนี้คำที่ขีดเส้นใต้ก็คืออบูกะ ซึ่งอบูกะในประโยคนี้นะครับก็คือ อัสมาอุลคอมซะหนึ่งในอัสมาอุลคอมซะ ทีนี้เรามาดูวิธีการอิรอบเขาอิรอบคำว่าอบูกะอบูกะในตำแหน่งนี้อยู่ในมุบตะดาอุนมัรฟูอุนมุบตะดา ซึ่งมุบตะดาจะต้องอ่านรอฟะเขาเลยบอกว่ามุบตะดาอุนมัรฟูอุน วะอะลามะตุรฟอิฮิอัลวาว และเครื่องหมายของการอ่านรอฟะของมันก็คือวาวตัวนี้นะวาวตัวนี้นะวาวตัวนี้ นะอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งแสดงว่าอัสมาอุลคอมซาตัวนี้เนี่ยอบูกะ ในประโยคที่หนึ่งอยู่ในสภาพของการอ่านรอฟะซึ่งมันก็อ่านรอฟะด้วยกับอักษรวาวนะครับ เอาทีนี้อัมซิละที่สองนะอัลอัมซิละตุซานี อินนะอะคากะติลมีซุนมุอัดดะบุนนะอินนะ อินนะถ้าในภาษาบ้านนอกก็คืออินนะเนี่ยนะซับอิสมรอฟะ ขบัรนะครับ นะการอิรอบของมันก็คืออิสมุอินนะมันซูบุนวะอะลามะตุนัสบิฮิอัลอะลิฟ นะอะคากะเนี่ยเป็นอิสมุอินนะจะต้องอ่านนะซับและก็เครื่องหมายของการอ่านนะซับของมันก็คือของ อะไร นะของอะคากะเนี่ยก็คืออะลิฟนะครับก็คืออะลิฟเราจะไม่อ่านว่าอินนาคูกะ ฮะซาคอตะ นะ อัลอัมซิละตุซาลิซะตุส่วนตัวอย่างที่สาม นะตัวอย่างที่สองเนี่ยฮาดินอัสมา ฟีฮาละตินัสบินนะตัวอย่างที่สอง อัลอัสมาอุลคอมซาในที่นี้หมายถึงคำว่าอะคอกะซึ่งอยู่ในสภาพของการอ่านนัซับนะครับนัซับด้วยกับ อักษรอะลิฟ ต่อไป อัลอัมซิละตุซาลิซะนะครับตัวอย่างที่สาม ซัลลัมตุอะลาอะคีกะ คำว่าอะคีกะเนี่ยเป็นอัสมาอุลคอมซะ นะครับเมื่อกี้อะคอกะอันนี้อะคีกะ อิสมุนมัจรูรุนเป็นอิสม มัจรูรเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้ามันเนี่ยนำหน้าด้วยกับอาลา อาลาเป็นฮุรุฟญัรนักเรียนต้องไปแล้วนะฮุรุฟญัรบาตากาฟลามวามุนซุมุดคลารุบบะฮาชามินอาดาฟีอันอาลาฮัตตาอิลานี่คือฮุรุฟุนญัร นะ เขาบอกอิสมุนมัจรูรุนวะอาลามะตุญัรริฮิอัลยาอูนะครับอาลามะของการอ่านญัรของมันก็คืออักษรยา นะ อักษรยา ก็แสดงว่า นะทั้งหมดเนี่ยฮาดีฮิยะอัมซิละตุทั้งหมดเนี่ยคืออัมซิละของอัสมาอุลคอมซะ นะการอิอรอบของอัสมาอุลคอมซะห์นะครับ เอาทีนี้เราจะมาดูมุลักขอสของมันนะมุลักขอสของอัสมาอุลคอมซะห์อ่า เขาบอกว่าอะไรมุลักขอสุลอัสมาอิลคอมซะห์นะบทสรุปของอัสมาอุลคอมซะห์ หนึ่งก็คืออัสมาอุลคอมซะห์มีอะไรบ้างนะครับนักเรียนดูใน mind map นะอบูกะคูกะฮะมูกิฟูซะฟูกะซูมาลิน อิอราบุฮาการอิอรอบของมันมีอะไรบ้างตุรฟะอุบินวาวิวะตุนซบุบินอาลิฟิวะตุจัรรุบินยาอิ นะครับอันนี้คือการอิอรอบของมันแสดงว่าสิ่งที่นักเรียนเรียนไปในบทเรียนนี้นะครับ สองในสามแล้วหนึ่งก็คืออัสมาอุลคอมซาคืออะไร สองอิอรอบของมันเป็นอย่างไร นะครับส่วนใน ข้อที่สามนะครับก็คือชูรูตเงื่อนไขของมัน นะเงื่อนไขของมันเนี่ยนะอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะมาพูดถึงมันนะครับเราจะมาเรียนกันในชั่วโมงต่อไปนะครับชั่วโมงต่อไป ซึ่งในชั่วโมงนี้ที่นักเรียนเรียนไปก็คืออัสมาอุลคอมซาเนี่ยมีอะไรบ้างและการอิอรอบของมันเป็นอย่างไรนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องจดจำมันก็คืออัสมาอุลคอมซา นะ มีอะไรบ้างและก็อย่างที่สองที่นักเรียนจะต้องจดจำก็คือ มัน อิอรอบอิอรอบของมันเป็นอย่างไรอ่านรอฟอด้วยกับอะไรอ่านนาซอบด้วยกับอะไรอ่านญัรด้วยกับอะไร นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งของบทเรียนของอัลอัสมาอุลคอมซะ นะครับอินชาอัลลอฮ์นะเราก็จะมา เรียนกันนะครับในคาบเรียนต่อไปนะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์